ฟ้าใสก็ได้พูดถึง how to prepare การเตรียมตัวสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่หลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามไปก็ในเรื่องของ mentality นั่นเองนะคะ ดังนั้นฟ้าใสวันนี้ก็จะมาพูดถึง สาม สถานการณ์นะคะที่น้อง ๆ มือใหม่ที่กำลังจะสมัครการประกวด Miss Universe Thailand จะต้องเจออย่างแน่นอนค่ะ สถานการณ์แรกนะคะ เคยไหมคะที่เราจะรู้สึกว่าเราอาจจะไม่มีกองเชียร์หรือใครที่ support มากกว่าคนอื่น ฟ้าใสเคยค่ะ ครั้งแรกที่ฟ้าใสประกวด ฟ้าใสไม่ใช่ตัวเต็ง แต่ฟ้าใสก็ไม่ใช่ตัวรองเหมือนกัน ไม่มีใครรู้จักฟ้าใส เพราะนั่นคือครั้งแรกที่ฟ้าใสประกวด เชื่อเลยว่าน้องๆหลายคนอาจจะเจอกับสถานการณ์นี้ก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่ฟ้าใสอยากจะแนะนำนะคะก็คือเราควรจะมีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็แล้วแต่ที่คอยที่จะอยู่เคียงข้างเราให้กำลังใจเราเสมอนะคะ และขอบอกเลย พยายามอย่าเลยนะคะ อย่า go on หรือว่าอย่าเข้าไปดูแฟนเพจนะคะเพจนางงามต่างๆ ที่จะคอยแบบติมีชมบ้างก็ดี แต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะแบบติ หรือว่าอาจจะมีการข้อความที่ทำให้เรารู้สึก fail หรือว่าทำให้เรารู้สึก down ก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าจำเป็นต้องอยู่บนโซเชียลมีเดียจริงๆ ก็พยายามอยู่ในเพจของเราเอง เพราะว่าคนที่จะมาเม้นในเพจของเรานะคะ ก็คือแฟนคลับเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้อะก็คือแค่โพสต์พยายามอย่าอ่านข้อความอะไร และที่สำคัญถ้าเกิดเรารู้สึก down เราต้องการกำลังใจ เราต้องมีเชียร์ลีดเดอร์เป็นของเราเองนะคะ ที่เราสามารถโทรได้ตลอดเวลา คอยระบายความในใจ แล้วก็เขาจะไม่ judge เราว่าเรากำลังเผชิญอะไรอยู่ แต่จะคอยให้กำลังใจเสมอค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่สำคัญระหว่างการประกวด เราต้องการกำลังใจอย่างแน่นอนค่ะ แน่นอนนะคะว่าระหว่างที่เราประกวดเราจะต้องเจอกับตัวเต็ง มวยรอง หรือว่าหลายๆคนนะคะที่มีแฟนคลับเยอะมากมาย จนทำให้เรารู้สึกอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วทำให้เรารู้สึกด้อยหรือว่ารู้สึก fail นะคะ ดังนั้นนี่คือเทคนิคของฟ้าใสค่ะสำหรับฟ้าใสเองเข้าใจเลยว่าในการประกวดครั้งแรก เราก็จะเห็นคนนี้ว่าเออคนนี้สูงจัง คนนี้หุ่นดีจัง ภาษาอังกฤษดีจัง คิดบวกจัง หรืออะไรก็แล้วแต่จนทำให้กลับมามองตัวของเราเองนะคะ แล้วรู้สึกด้อยหรือว่ารู้สึกว่าเออคนนี้เขาเหมาะสมมากกว่าที่จะได้มงกุฎหรือว่าคนนี้เหมาะสมมากกว่าที่จะชนะ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึก fail นะคะ ดังนั้นสำหรับฟ้าใส ฟ้าใสอยากจะบอกว่า nobody is perfect ทางกองประกวดนะคะ ไม่ได้มองหาคนที่สวยที่สุด คนที่หุ่นดีที่สุด หรือคนที่มีชุดสวยที่สุดนะคะ แต่ว่ากองประกวดกำลังมองหา full package เราอาจจะไม่ได้เก่งด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าเราเก่งในระดับโอเคในทุกทุกด้านนะคะ ก็เชื่อว่านั่นเป็นสิ่งที่ดี และที่สำคัญนะคะ อยากจะบอกว่าถ้า สมมติเราห้ามไม่ได้จริงๆ แล้วเราจะต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ ก็อยากจะให้มองไม่ใช่แค่ข้อดีอย่างเดียว เพราะมันจะทำให้เรารู้สึก fail แต่ว่ามองทั้งข้อดีนะคะ แล้วก็จุดด้อยของเขา และเราก็อาจจะมีพลังใจหรือว่าความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าจุดด้อยของคนอื่นอาจจะเป็นข้อเด่นของเราก็ได้นะคะ และสิ่งที่ฟ้าใสเจอบ่อยมากนะคะ ระหว่างการประกวด ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งต่อต่อไปก็ตามนะคะ แต่ว่าครั้งแรกจะหนักสุด นั่นก็คือ เส้นทางของการประกวด หรือเส้นทางสู่ความฝันของเรา มันต้องมีอุปสรรคอยู่แล้ว และสำหรับฟ้าใส ฟ้าใสเคยนะว่าอุปสรรคของฟ้าใสคืออะตอนนั้นหุ่นอาจจะใหญ่กว่าคนอื่น หรือว่าภาษาไทยตอนนั้นยังเข้าใจไม่เท่ากับคนอื่น หรืออุปสรรคอื่นๆนะคะ ที่เราจะต้องเผชิญ แต่ละคนก็จะมีอุปสรรคไม่เหมือนกัน แต่สำหรับฟ้าใส ฟ้าใสอยากจะบอกว่า success is never easy การที่เราจะประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหามากแค่ไหน ถ้าเราไม่ท้อแล้วเราสู้กับมัน แล้วเราพยายามแก้ไขแต่ละปัญหานะคะ มันก็จะทำให้เราก้าวข้ามแล้วก็เข้าใกล้กับเส้นชัยได้มากเท่านั้นค่ะ Take home message นะคะ ดังนั้นไม่แปลกเลยถ้าเกิดสมมติน้องๆ อาจจะรู้สึก fail มีปัญหาอุปสรรคมากมาย หรืออาจจะรู้สึกท้อในช่วงระหว่างเตรียมตัว หรือกำลังประกวดอยู่ ฟ้าใสก็อยากจะให้ทุกคนลอง challenge ตัวเองนะคะว่าสิ่งที่ฟ้าใสได้แนะนำไปแล้ว สาม อย่างเนี้ยได้เอาไปใช้นะคะกับประสบการณ์ตัวเองหรือเปล่าในช่วงการประกวดนะคะ แล้วก็ใครที่ได้ลองใช้แล้วก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์นะคะ ว่ามันช่วยได้มากน้อยแค่ไหน เป็นกำลังใจให้นะคะ